สวัสดีด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับช่องหมีน้อยคุงนะ คลิปคลิปนี้ไม่ได้จะมาเล่นเกมนะครับ แต่มาแต่จะมาจัดอันดับ tier list โปเกมอนนะครับที่ชอบนะครับ ตั้งแต่ gen หนึ่งถึง gen เก้านะครับ นี่ gen เก้านะ ภาค Scarlet Violet gen เก้านะ เริ่มที่ normal gen หนึ่งครับ normal gen หนึ่งนี่ มีหลายตัวนะที่แบบ มีหลายตัวที่รู้สึกชอบนะ เดี๋ยวให้ดูทีละตัว มีป๊อปโป พีเจียน พีจอร์ด แล้วก็มีเนียส กับการูรา เทนทารอส คาบิกอน อีวุย แล้วก็เมตามอนนะ ที่ลังเลนะทุกคนตอนนี้ว่าจะเลือกอะไร แต่ผมขอเลือกเป็นอีวุยแล้วกันครับ อีวุยน่ารักสุดละ แล้วก็ไฟมา บอกเลยนะ อีวุยไฟก็ชอบ วินดี้ก็ชอบ คลาวดี้ก็ชอบ ไอ้กราวดี้ ไฟเยอร์ก็ชอบ ลิซาดอนก็ชอบ ฮิโตคางิก็ชอบ เอ่อ แต่ผมให้เป็นวินดี้แล้วกันครับ เป็นวินดี้นะที่ชอบที่สุดนะครับ แล้วก็วอเตอร์ วอเตอร์ก็ เอ่อ ให้เป็นเกลาดอสนะครับ เกลาดอสนะ เอ๊ะ ไม่ดีกว่า ให้เป็นโคดัก โคดักนะ ให้เป็นโคดัก ส่วนธาตุพืชเหรอครับ อืม gen แรกธาตุพืชไม่ค่อยรู้จักเลยสิ รู้จักแต่ตัว starter เนี่ย เป็นฟูชิกิโซแล้วกันครับ แล้วก็นี้เท่าไหร่นะ อ๋อ สายฟ้า สายฟ้าก็พิคาชูเลยครับ ไอซ์ น้ำแข็ง เอ่อ ฟรีเซอร์ครับ ฟรีเซอร์ fighter เหรอ เป็นไคริกี้ครับ แล้วก็พิษ พิษนี่รู้จักหลายตัวเลย มีฟุชิกิดานิ แล้วก็บีโด กับสเปียร์ อาโบ อาบ็อก นิโดรันสองตัว แล้วก็นิโดคิงกับนิโดควีนนะทุกคน แล้วก็มีโกแบทกับซูแบท แล้วก็มี เอ่อ เกนก้าด้วย โกส แล้วก็โดกัสนะ ขอเลือกเป็น เอ่อ เกนก้านี่ไปเลือกตรงผีก็ได้มั้ง เป็นสเปียร์แล้วกันครับ อืม แล้วก็ธาตุหิน ธาตุหินขอเลือกเป็นนิโดคิงครับ Flying ธาตุบิน ธาตุบินคือแน่นอนตรงเนี้ย ตอนแรกผมจะเลือกเกราดอสแล้ว แต่ไปเลือกโคดักแทน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ให้เป็นเกราดอส เอ๊ะ หรือ หรือจะเป็นบัตเตอร์ฟรี หรือว่าจะเป็นไฟเออร์ก็ชอบนะ ฟีเซอร์ ฟีเซอร์เลือกไปแล้ว แล้วก็ไคริวก็ชอบ แต่ขอเป็นเกราดอสแล้วกันครับ อืม ไคริวไปเลือกตรงมังกรก็ได้นะ ไคริวเนี่ย เนี่ยมังกรไคริวเนี่ย แล้วก็อันนี้เป็นธาตุพลังจิต อ่า พลังจิต พลังจิตเป็นมิวทูครับ บัคแมลง แมลงให้เป็น อืม คาเตอร์ปี้แล้วกันครับ แล้วก็ล็อกหิน หินเป็นนี่อีวักครับ อีวัก โกสเป็นเกนก้า ดาร์ก เอ่อ เจนแรกไม่มีธาตุมืดครับ เหล็กนี่ก็ตัวแม่เหล็ก จำชื่อไม่ได้นะ แล้วก็แฟรี่ แฟรี่เป็นบาเรียสครับ starter starter ที่ผมเลือกใน gen นี้ก็คือฟุชิกิดาเนะครับ โอเค แล้วก็อันนี้ ขอเป็นลิซาดอนละกันครับ แล้วก็ตำนาน ตำนานบอกเลย ไฟเออร์ครับ ผู้ชนะของ gen หนึ่งเป็น เอ่อ ผมชอบตัวนี้มาก อีวุย รักอีวุยมาก แล้วก็เออ นี่เป็นตัว bug ที่หาได้ง่ายที่สุดของธาตุมืดใน gen หนึ่งก็คือภาค Red นั่นแหละ มีภาค Red ภาค Blue ภาค Yellow แล้วก็ภาค Green นะครับ อันนี้ normal gen สอง เอ่อ อันนี้ไม่รู้จักเลยนะ แต่ถ้าเลือกจากดีไซน์เป็น เอ้ย เอานี่ครับ เป็นโปเกมอนที่อยู่กับคุณจอยในโปเกมอนเซ็นเตอร์จำได้ แล้วก็ขอเป็นโฮโอครับ โฮโอ ธาตุน้ำ อืม เป็นออกซินครับ ธาตุพืชเป็นจิโกริต้าครับ ธาตุสายฟ้า ให้เป็นพิชูแล้วกันครับ ธาตุน้ำแข็ง เออ ธาตุน้ำแข็งนี่ไม่รู้จักเลยนะ เออ ขอข้ามนะ <laughs> ธาตุธาตุน้ำแข็งไม่รู้จักเลย ถ้าต่อสู้วันนี้ก็ไม่รู้จักเหมือนกัน <laughs> ธาตุแมลง เจนนี้ผมไม่ค่อยรู้อะทุกคน อันนี้ธาตุหิน หรือดิน หิน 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 ดินอยู่ไหน อ๋อ อันนี้แหละดิน เอ่อ นี่กันทุกคน นี่ ชอบหน้ามัน แล้วก็ flying ของภาคนี้ ลูเกียไปเลือกตรง ไปเลือกตรงตำนานก็ได้ลูเกียเนี่ย เอ่อ นี่ จำหน้าได้แต่ว่าจำชื่อไม่ได้นะคะขอโทษด้วย พลังจิต พลังจิตเขาเป็น เดี๋ยว เดี๋ยวนะ พวกนี้อะไรเยอะแยะนะ นี่นะคะเป็นอีวีร่างพลังจิตเนาะ แล้วก็บัคแมลง แมลงนี่ เป็นร่างพัฒนาของสไตร์นะครับ หิน เออไม่รู้จักแต่ผมรู้จักไอเนี่ยทำตัวเป็นต้นไม้แต่สุดท้ายมันคือหิน อืม แล้วก็ Ghost มีตัวเดียว Dragon ก็มีตัวเดียว Dark นี่ Dark ให้เป็นแบล็กกี้แล้วกันนะครับ เป็นร่างพัฒนาตัวเดียวของอีวีที่ผมจำชื่อได้ <laughs> ส่วนธาตุเหล็กก็ข้ามๆไปแล้วกันนะ ไม่ค่อยรู้ธาตุนี้เท่าไหร่ ธาตุ Fairy ใช่ไหม Fairy อ่า ตัวนี้ผมจำได้อยู่สมัย Gen หนึ่ง ตอน Gen หนึ่งอะ เอ้ย ไม่สิ ตัวเนี้ย ตอนแรกมันเป็นธาตุ normal ทุกคน ตอนแรกมันเป็นธาตุ normal แล้วมันไปถูกเปลี่ยนตอน Gen สี่นะ ถูกเปลี่ยนตอน Gen สี่ให้กลายเป็นธาตุ Fairy นะครับ แล้วก็ starter starter ที่ผมเลือกใน Gen นี้ก็คือชิโนอาราชิครับ แล้วก็อันนี้เป็นนี่แล้วกันทุกคนไม่ค่อยรู้ ตำนานแน่นอนครับลูเกีย ตัวที่ชอบเหรอ ตัวที่ชอบเป็น ตัวที่ชอบก็ลูเกีย โอเค ไป Gen สามครับ normal Gen สามเออ รู้จักน้อยอีกแล้ว นี่ละกัน ไฟ Gen สามนี่ อืม starter Gen สามไปแล้วกัน ผมไม่ค่อยรู้อะ Gen หลังๆอะทุกคนส่วนใหญ่นะ รู้แต่แค่ Gen แรกๆอะ แล้วก็ธาตุน้ำ นี่นี่จำได้เป็น เทพแห่งน้ำใช่ไหมจำได้อยู่ แล้วก็ธาตุพืช เออ นี่ รู้หน้าแต่ไม่รู้ชื่ออีกแล้ว แล้วก็หมาสายฟ้านี่แหละ <laughs> ผมไม่เคยเรียกชื่อมันเลยตัวนี้ผมเรียกหมาสายฟ้าตลอดเลย แล้วก็นี่เป็นตัวแทนแห่งยุคน้ำแข็ง ท่าต่อสู้ของเจนนี้ อ่า นี่ นี่จำได้ จำชื่อไม่ได้ เป็นพิษ ก็นี่ ผมจำได้อันเนี้ย ตัวเนี้ยคือในโปเกมอนเจอร์นี่อ่ะ โกไป โกไปจับมาตัวเนี้ยผมจำได้ แล้วก็ธาตุดิน ดินนี่ เป็นเทพเจ้าแห่งดิน แล้วก็ flying นี่เลควาซ่า เลควาซ่าเทพเจ้าแห่งท้องฟ้า แล้วก็พลังจิต พลังจิต เอ่อ นี่ บัคแมลง แมลงก็ตัวนี้ที่โกไปจับมาในโปเกมอนเจอร์นี่นะครับ เจจับมาสามตัว จริงๆอะถ้ามันพัฒนาไปอันเนี้ย มันจะเป็นพัฒอันนี้ต่อ แต่ถ้ามันเป็นอันเนี้ย มันจะเป็นอันนี้ต่อ ซึ่งสามตัวของโกอะมันได้เป็นอันนี้หมดเลย แต่ผมให้ร่างแรกของมันแล้วกัน นี่ อุ้ย ซูมเกินไปหรือเปล่า ธาตุหินนะครับ ธาตุหินเป็นนี่ จำได้เป็นโปเกมอนมายานะ จำชื่อไม่ได้ แล้วก็โกสนี่ ตัวนี้ชอบมาก เป็นตัวที่มี เอช พี แค่หนึ่ง แต่ว่าพลังป้องกันสูงมาก มีแค่ธาตุไฟอะที่ตีมันเข้าอะ แล้วก็มีธาตุอื่นด้วยที่ผมจำไม่ได้นะ ธาตุมังกร ดราก้อน อยากให้เรควาซ่าอีกอะแต่เรควาซ่าเลือกไปแล้วขอเป็นนี่กัน รู้จักหน้าแต่จำชื่อไม่ได้เนาะ ขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็นี่เป็นตัวหมาป่า เวลาผมเล่นเกมโปเกมอนผมไม่ค่อยเรียกชื่ออะส่วนใหญ่ผมจะเรียกแบบสัญลักษณ์จุดเด่นของมันอะ แล้วก็ธาตุเหล็กเป็น นี่ เอ้ย นี่ เป็นตัวแทนแห่งดวงดาวนะ ที่จำได้ Fairy เหรอ Fairy เป็นนี่แล้วกัน starter starter ที่ผมเลือกใน gen นี้นั่นก็คือ ตัวน้ำครับ เนี่ย ตัวน้ำที่ผมเลือก ตัวน้ำตัวนี้ผมเลือกเป็นนี้ ผมจำชื่อไม่ค่อยได้อีกแล้ว เออ อันนี้ก็เอาของเลคอซ่าไปแล้วกัน คนละร่างนะ คนละร่างฉันไม่นับ ตำนาน ตำนานขอเป็น ลูเกียสีดำ ลูเกียร่างมืด แล้วก็ผู้ชนะได้แก่ เลควาซ่าครับ เลควาซ่าชนะ มาเจนสี่ครับ normal เจนสี่ เฮ้ย บีดูฟ เอาบีดูฟ แล้วก็ธาตุไฟเป็น ไฟโรตอมแล้วกันครับ ธาตุน้ำ ธาตุน้ำ เป็น นี่ water โรตอม เป็น อันนี้เป็นโรตอม ธาตุไฟนี่เป็นโรตอมผสม ผสมอะไรนะ ผสม ไมโครเวฟ ธาตุน้ำเป็นโรตอม ผสมเครื่องซักผ้า แล้วก็นี่โรตอมผสมเครื่องตัดหญ้า แล้วก็นี่ธาตุสายฟ้า อืม เป็นนี่ ตัวนี้เก่งมากเลยนะ เก่งมากแต่ว่าผมจำชื่อไม่ได้ ธาตุน้ำแข็งนี่ โรตอมผสมตู้เย็น ไฟเตอร์ เป็นลูคาริโอ แล้วก็ธาตุพิษเป็นนี่ จำผมจำชื่อได้น้อยมากอะทุกคน ธาตุดิน เป็นนี่ โหดมาก ตอนผมเล่นโปเกมอน เอ่อ อันเนี้ย เจนเก้าอะ Scarlet Violet อะ ผมมีไอเนี่ยอยู่ในทีมหลัก แล้วก็ Flying ธาตุบิน ปะ โอเค ธาตุบิน เป็นนี่ เป็น โรตอมผสม พัดลม ธาตุพลังจิตเป็น นี่ คือที่ผมจำได้นะ มันคือ ตัวแทนแห่งฝันดี แล้วก็บักแมลง เป็นนี่ เป็นราชินีผึ้ง ซึ่งคล้ายๆกับสเปียร์เลย ถ้าบอกว่าเนี่ยคือร่างพัฒนาของสเปียร์ผมก็เชื่อนะ อันนี้ธาตุหิน ไม่รู้จักนะ เออ ถ้าเอาชอบดีไซน์ ผมชอบดีไซน์ตัวนี้ หน้าเหมือนลุงหนวด โกส ธาตุผี เป็นนี่ เป็นโปเกมอนมายานะครับ ดราก้อน ดราก้อนก็ตัวเมื่อกี้แหละ แต่แค่ไม่มีขา เพราะโดนอาเซอุสลงโทษ ใช่ไหม จำได้อยู่ แล้วก็ธาตุโกดาร์ก ให้เป็นนี่นะครับ คือตัวแทนแห่งฝันร้าย แล้วก็ธาตุเหล็ก เอออยากให้ลูคาริโอนะ แต่ลูคาริโอเลือกไปแล้วดิ เลือกไปแล้วลูคาริโอ ให้เป็นนี่นะครับ ร่างสามของ starter น้ำ gen สี่ใช่ไหม gen สี่ใช่ gen สี่ แล้วก็นี่ fairy มีอยู่สองตัวเอานี่แล้วกันครับไม่รู้จัก จำชื่อไม่ค่อยได้นะครับ ขอโทษด้วยนี่ก็ลิงไฟ จริงๆ ผมไม่ค่อยเรียกชื่อเวลาเล่นโปเกมอนนะ อันนี้ก็ให้เป็นร่างนี้ของลูคาริโอ ตำนาน ตำนานให้เป็นอาเซอุส ต้องอาเซอุสเท่านั้น แล้วก็ผู้ชนะได้แก่ เดี๋ยวนะ ธาตุผีมันมี นี่มันจะให้โรตอมธรรมดา อย่างนี้ เออ ผู้ชนะได้แก่บีดูฟ ใช่บีดูฟ บีดูฟคือที่สุด แต่ตอนนี้แบตผมเหมือนจะหมดแล้ว เพราะฉะนั้น แค่สี่ gen ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อีกห้า gen นะครับ อีกห้า gen จะมาทำเป็น อี พี สอง เพราะฉะนั้น bye bye ครับ